สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ความต้องการประการแรกสำหรับนักบินของเครื่องบินขับไล่ไม่ใช่พลังวิญญาณหรือแม้แต่สมรรถภาพทางกายแต่เป็นพลังจิต ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนำทางวิญญาณ ทำให้คนธรรมดากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหุ่นจักรกลและแม้แต่นักบินอวกาศผ่านการฝึกฝนแต่ทว่าเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีบทบาทของพลังจิตจึงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สามารถขยายได้โดยเครื่องมือนี้ไม่ว่าจะมีประโยชน์ในการจัดการกับผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีแนะนำวิญญาณใดๆและยังสามารถทวีคูณได้อีกด้วยตัวอย่างเช่นความต้องการพลังจิตสำหรับนักบินขั้นพื้นฐานของเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวคือห้าสิบคะแนนกล่าวคืออย่างน้อยต้องมีพลังจิตถึงระดับพลังจิตจึงจะมีสิทธิ์ขับเครื่องบินรบจริงๆได้ ทำไมหยินแทนฟานจึงกล้าให้หยานเซียนหยูลองขับเครื่องบินจำลองเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวตั้งแต่อายุอย่างน้อยเป็นเพราะพลังจิตของเขาแข็งแกร่งพอที่จะรับมันได้ ด้วยพลังจิตมากกว่าสองร้อยคะแนนมันเกินความต้องการในการขับขี่เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวขั้นพื้นฐานแล้วหลังจากศึกษาอย่างต่อเนื่องกว่าสามปีหลานเซียนหยูก็คุ้นเคยกับเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวเหมือนกับร่างกายของเขาเองแต่ทว่าเมื่อเขาขับเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวจริงๆขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก เขาก็ยังรู้สึกแตกต่างออกไป ปุ่มต่างๆสัมผัสเย็นของจอยสติ๊กความรู้สึกที่สมจริงมากขึ้นของพลังทางจิตและการตอบสนองที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นจากเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวยังคงค่อนข้างแตกต่างจากในห้องโดยสารจำลองในการต่อสู้ที่แท้จริงนี้ไม่มีระบบลดความเจ็บปวดทุกอย่างเป็นจริงหลานเซียนหยูจะรู้สึกว่าการปรับตัวและการรับรู้ทุกอย่างของเขารุนแรงขึ้น และการต่อสู้ดูเหมือนจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นดังนั้นเมื่อความคิดของเขาขยายออกไปและเขารู้สึกถึงสนามรบในระยะไกลเพราะความฟุ้งซ่านนักบินของเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวก็ไม่เสถียรและสั่นเล็กน้อยในทันใด ในเวลานี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในสนามรบได้ต่อสู้กันแล้ว ยานรบโจรสลัด ยี่สิบ ลำที่เจาะออกมาจากยานอวกาศโจรสลัด ห้า ลำ ได้ปะทะกับหุ่นจักรกล สิบสอง คนแล้ว ครู่หนึ่งเสียงปืนก็โหมกระหน่ำในพื้นที่และทั้งสองฝ่ายก็เข้าสู่การต่อสู้อย่างอุตรุด ต้องบอกว่าผู้คุ้มกันของถังเร่อเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอในพลังการต่อสู้ พวกเขาทั้งแปดคนไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเป็นรายบุคคลเท่านั้น แต่ยังร่วมมือโดยปริยาย ซึ่งไม่ด้อยไปกว่าโจรสลัดที่ผ่านการทดสอบการต่อสู้จากฝั่งตรงข้าม แต่ระดับของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งสี่นั้นต่ำกว่ามาก และเกราะป้องกันก็มีรอยแสงจากการถูกโจมตีเป็นครั้งคราว ในกรณีที่มีน้อยเมื่อเทียบกับหลายๆคน มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่พวกเขาจะพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังมียานรบโจรสลัดอีกห้าลำที่คอยปราบปรามอาวุธยุทโธปกรณ์ ทันทีที่เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวที่ขับโดยหลานเซียนโหยออกจากห้องโดยสาร โจรสลัดก็สังเกตเห็นทันที และหุ่นจักรกลสี่ตัวก็แยกย้ายกันออกมาต้อนรับเขาทันที ถ้าอยู่บนพื้นดิน เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับหุ่นจักรกล แต่ในอวกาศ เครื่องบินรบระหว่างดวงดาวมีความเร็วเร็วกว่า และพลังยิงที่ทรงพลังกว่าอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าต้องอยู่ในด้านที่ปลอดภัยสำหรับหุ่นจักรกลสี่ตัว เพื่อจัดการ หลังจากที่หลานเซียนโยตกใจกับความผิดปกติของเขา เขาก็สามารถควบคุมทักษะการต่อสู้ของเขาได้อย่างรวดเร็ว และหุ่นจักรกลทั้งสี่ก็เข้ามาใกล้เขาอย่างก้าวร้าว หายใจเข้าลึกๆ ข้าไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วที่ข้าจำลองการต่อสู้บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว หลานเซียนโหยบอกตัวเองซ้ำๆให้ใจเย็นๆ ลืมไปว่านี่คือสงครามที่แท้จริงต่อหน้าเขา และเพียงแค่ปฏิบัติต่อทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเขาให้เหมือนกับการต่อสู้ในห้องโดยสารจำลอง ด้วยการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะของมือทั้งสอง เขาควบคุมเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวด้วยการเลี้ยวที่เฉียบคม วาดส่วนโค้งในพื้นที่เล็กๆ หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ยินเทียนฟานกล่าวว่า หากเครื่องบินขับไล่กำลังเผชิญหน้ากับหุ่นจักรกลก่อนอื่นจะต้องใช้ประโยชน์จากตัวเองซึ่งก็คือความเร็ว ดังนั้นก่อนที่ความเร็วของเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวจะเพิ่มขึ้นเต็มที่ เครื่องบินจะไม่ชนกันแบบตัวต่อตัว และเมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่ง เท่านั้นที่จะเอาชนะหุ่นจักรกลได้ แน่นอนว่านี่หมายถึงกรณีของหุ่นจักรกล และการต่อสู้ในระดับเดียวกัน แต่มันยังแสดงให้เห็นว่ายินแทนฟานมีความมั่นใจเพียงใดในเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว หลานเซียนหยูเพิ่งแล่นไปในอวกาศดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว เขายังไม่ถึงความเร็วที่เหมาะสมดังนั้น เขาจึงหันกลับและจากไปในเวลานี้เพื่อเพิ่มความเร็วให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการตวัดหางในแนวนอน เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวหมุนตัวกลับในทันที และแรงกระแทกอันทรงพลังก็กระทำต่อห้องโดยสาร แม้ว่าส่วนใหญ่จะถูกแก้ไขโดยอุปกรณ์สมดุล แต่แรงกระแทกก็ยังตกอยู่ที่หลานเซียนโหย แต่หลานเซียนโหยไม่รู้สึกอะไรเลย และผลักคันบังคับของทัสเตอร์ไปที่หัวทันที หางของเปลวไฟพ่นออกมา เปล่งแสงที่ร้อนแรง และพื้นที่ระหว่างดวงดาวก็เร่งความเร็วในทันที เกือบจะระเบิดออกมาในลักษณะที่คล้ายกับหนังสติ๊ก และบินไปในอวกาศอันไกลโพ้น กลับเครื่องบินหนึ่งครั้ง เร่งความเร็วหนึ่งครั้ง และแรงผลักดันที่เกิดขึ้นในทันทีทันใดนั้น เกินกว่าที่คนธรรมดาจะทนได้ การผลักกลับอันทรงพลังกดหลานเซียนอยู่ให้แน่นบนที่นั่ง แต่อารมณ์ของเขาคงที่อย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ด้านหน้า จิตใจของเขาขยายออกไปและเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ของเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว เขาลากหุ่นจักรกลสี่ตัวมาที่นี่ และอีกด้านหนึ่งของสนามรบ แรงกดดันต่อหุ่นจักรกลที่เป็นของยานอวกาศพลเรือน ก็ลดลงแต่ทว่ายานอวกาศโจรสลัดทั้งห้าลำไม่ได้สนใจ สนามรบหลักเลย แต่ได้ข้ามพวกเขาไปเล็กน้อย ชี้เป้าหมายไปที่ยานอวกาศโดยตรง และระดมยิงใส่พวกเขาต่อไป หลังจากผ่านไปกว่า สิบ วินาที เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวของหลานเซียนโหยก็เพิ่มความเร็วจนสุดขีดในที่สุด เขาควบคุมเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว เพื่อสร้างส่วนโค้งขนาดใหญ่ในอวกาศ และบินกลับไปในทิศทางที่มันจากมา เพื่อป้องกันการถูกทำลายของยานอวกาศ เขาต้องมุ่งเป้าไปที่ยานรบโจรสลัดมิฉะนั้นหากไม่มียานอวกาศ เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวก็เป็นเพียงแหนที่ไร้ราก และคงเป็นไปไม่ได้ที่จะบินในอวกาศเป็นเวลานาน ยิ่งไปกว่านั้นพ่อแม่ของเขายังอยู่บนยานอวกาศ หุ่นจักรกลทั้งสี่กำลังไล่ตามพวกเขาอยู่เมื่อเห็นว่าหลานเซียนโหยกำลังบินกลับมา หุ่นจักรกลทั้งสี่ก็เร่งความเร็วทีละตัว พุ่งเข้าหาเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว ที่ขับโดยหลานเซียนโหยจากสี่ทิศทาง ปืนใหญ่นำทางจิตวิญญาณอันหนักหน่วงในการต่อสู้ในอวกาศ ลำแสงพุ่งตรงไปที่เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว หลานเซียนโหยหายใจเข้าลึกๆและเขารู้ว่าเวลาทดสอบตัวเองมาถึงแล้ว ผู้ชนะและผู้แพ้อยู่ในสายตา เมื่อเผชิญกับการโจมตีเขาไม่ได้ช้าลงเลย และยังคงบินด้วยความเร็วสูงหยินแทนฟานกล่าวว่า นักบินขับไล่คนใดที่ต้องการลดความเร็วลงเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามถือว่าไม่ใช่นักบินของเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวที่แท้จริง เมื่อเห็นว่าการโจมตีของศัตรูกำลังมาถึง มือของหลานเซียนหยูก็ขยับเหมือนผีเสื้อกำลังโปรยดอกไม้ และเสร็จสิ้นการดำเนินการที่ซับซ้อนหลายชุด เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวยังมีเกราะป้องกัน แต่เมื่อเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวถูกโจมตี ความเร็วของมันจะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หุ่นจักรกลทั้งสี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นการหลบเลี่ยงที่ทำให้พวกเขาตื่นตาทันที เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวหมุนตัว เก้าสิบ องศา โดยไม่ลดความเร็วลงเลย กระดกปีกขึ้นและลง ลำแสงทั้งสองโจมตีมันตกลงไปในอากาศทันที เป็นการพลิกแนวตั้งด้วยความเร็วสูงกระชับ เหมือนในตำราและที่สำคัญไม่มีการชะลอหรือเบี่ยงออกจากเส้นทางเดิมแต่อย่างใด จากนั้นเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวก็กลิ้งไปทางซ้ายทันที และหลบทั้งสองลำ นี่คือการกลิ้งทางเดียวด้วยความเร็วเต็มที่ ใครๆก็สามารถหมุนตัวได้ แต่จะไม่เบี่ยงเบนไปจากเส้นทางเดิมเลย และมันไม่ง่ายเลยที่จะกลิ้งตัวอย่างเสรี และถูกต้อง สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่าคือ หลังจากม้วนตัวแล้ว เครื่องบินขับไล่ไม่ได้หมุนไปทางนั้นต่อ แต่หมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม ควบคุมความเฉยชาในการหมุนของเครื่องบินขับไล่อย่างสมบูรณ์ และทำการม้วนกลับให้สำเร็จ ความยากของการควบคุมนี้ไม่สามารถทำได้ โดยคนธรรมดาทั่วไปไม่ต้องพูดถึงการบินในความเร็วสูง แม้ว่าจะบินด้วยความเร็วต่ำก็ตาม มันเป็นเรื่องยากมากที่จะกระทำการดังกล่าวให้สำเร็จ โดยไม่มีข้อบกพร่อง แต่ร้านเซียนอยู่ทำสำเร็จในทันที และชุดของการกระทำที่หลบเลี่ยงนี้ทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีทั้งหมดได้ เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวเข้ามาใกล้หุ่นจักรกลทั้งสี่ ในความเป็นจริงเมื่อเขาเข้าสู่ระยะของการต่อสู้แล้ว คู่ต่อสู้ได้เข้ามาในระยะของเขาเช่นกัน ระยะของเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวนั้นยาวกว่าระยะของหุ่นจักรกล ร้านเซียนโหยอาจใช้ความได้เปรียบของระยะเพื่อจัดการกับคู่ต่อสู้แต่เขาไม่ทำ เพราะหากระยะนั้นไกลเกินไป ปืนหลักพุ่งเข้าใส่และในขณะที่การย้อนกลับเสร็จสิ้น การโจมตีของรานเซียนโหยก็ได้รับการปล่อยตัวในที่สุด ลำแสงพุ่งออกมาทันที และจังหวะที่เขาเลือกก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวโจมตีในพื้นที่หลายครั้ง ช่วงเวลานี้อาจกล่าวได้ว่าแยบยลอย่างยิ่ง เมื่อเครื่องบินขับไล่ของเขาผ่านการโจมตีในพื้นที่ มันก็ทำให้เครื่องบินของเขาสว่างขึ้น ดังนั้น แสงที่เกิดจากการโจมตีของเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวจึงถูกระงับ ปกปิดไว้สักครู่ กระบวนการนี้อาจใช้เวลาเพียงชั่วพริบตา แต่มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่การตัดสินของอีกฝ่ายช้าลงด้วยช่วงเวลาดังกล่าว และช่วงเวลาหนึ่งมักจะถึงแก่ชีวิต ลำแสงระเบิดออกมา นี่คือการระเบิดของรานเซียนอยู่หลังจากการควบคุมเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาว เพื่อทำการโจมตีให้สำเร็จ มีเสียงระเบิดดังขึ้น ยกหุ่นจักรกลสีเหลืองเข้มขึ้น และระเบิดเป็นสายฝนทันที การโจมตีที่เริ่มต้น โดยเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวประเภทนี้ ไม่สามารถล็อกศัตรูผ่านระบบได้ และสามารถเล็งเป้าโดยนักบินเท่านั้น มันทรงพลังที่สุดแต่อัตราในการโจมตีนั้นต่ำมาก สำหรับนักบินทั่วไป มันเป็นเรื่องของโชค แต่ทว่ากระสุนนัดเดียวก็ทำลาย การป้องกันของหุ่นจักรกลและทำลายมันได้ นี่คือโชคงั้นเหรอ ในจังหวะที่ปืนหลักโจมตีศัตรูก็เป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้เปิดการโจมตีอีกครั้งและพลังของโล่เองก็อ่อนแอที่สุด นั่นเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ปฏิกิริยาแรกของโจรสลัดในหุ่นจักรกลอีกสามตัวที่เหลือคือ นักบินมือฉกาจเป็นไปได้อย่างไร มีนักบินมือฉกาจอยู่ที่ยานอวกาศพลเรือนงั้นเหรอ เมื่อพวกเขาตกตะลึงเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวที่บินด้วยความเร็วสูงสุดก็ผ่านพวกเขาไปแล้วมุ่งตรงไปที่ยานรบโจรสลัดทั้งห้าลำ สะสมระเบิดลำกล้องปืนหลักอีกลำถูกยิงมีเสียงระเบิดดังขึ้นไม่ไกลจากยานรบโจรสลัดหุ่นจักรกลโจรสลัดที่หันเข้าหาเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวก็ระเบิดแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นหุ่นจักรกลของทั้งสองฝ่ายก็สำรวจและหลีกเลี่ยงอย่างระมัดระวังใครจะคิดว่าผู้เสียชีวิตรายแรกจะเป็นฝ่ายโจรสลัดที่แข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด และหุ่นจักรกลทั้งสองก็ถูกทำลายและหลานเซียนอยู่ก็กลายเป็นจุดสนใจ ของโจรสลัดทันที ยานรบโจรสลัดสองลำหันกลับมาในทันทีและรังสีปืนของยานรบหลายสิบลำก็ครอบคลุมด้านข้างของหลานเซียนโหยถ้าเป็นปืนวิญญาณของหุ่นจักรกล ยิงโดนเครื่องบินรบก็ยังสามารถที่จะปกป้องได้ไม่กี่ครั้งแต่ถ้าเป็นปืนของยานรบประเภทนี้แค่โดนครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวแต่ทว่าไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของหลานเซียนโหยเพราะหลังจากยิงลำแสงนั้นเขาก็จัดการอีกครั้งที่ทำให้ผู้ชมตกใจเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวหมุนไปทางด้านข้างซึ่งไม่มีอะไร แม้ว่าการดำเนินการนี้จะด้วยความเร็วสูงจะเป็นเรื่องยากแต่นักบินธรรมดาก็ยังสามารถทำได้ด้วยการฝึกฝนหนักแต่ความยากอยู่ที่ระหว่างการหมุนทั้งสามของเขา เครื่องบินรบระหว่างดวงดาวเปลี่ยนทิศทางไปพร้อมกับการหมุนกล่าวคือทุกๆการหมุนเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวจะปรับมุมของมันโดยไม่ลดความเร็วลง นักบินทั่วไปมักจะสูญเสียการควบคุมเมื่อเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวหมุนตัวการเสียการควบคุมจะทำให้เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวเบี่ยงเบนไปจากเส้นทางและอาจสูญเสียการควบคุมต่อไป การม้วนตัวของนักบินของหลานเซียนโหยเกือบจะควบคุมไม่ได้แต่ทว่าหลังจากสามม้วนติดต่อกันพวกมันทั้งหมดหันเหไปในทิศทางเดียวเมื่อม้วนทั้งสามจบลงพวกมันก็เปลี่ยนทิศทางเสร็จและบินออกไปในแนวทะแยงความเร็วโดยรวมไม่อ่อนแรงลงมากนักและการเร่งความเร็วแบบวิ่งเต็มที่อีกครั้งก็เสร็จสิ้นในทันที ก่อนที่การโจมตีของยานรบโจรสลัดจะมาถึงเขาก็บินไปไกลแล้วสุภาพบุรุษไม่ควรยืนอยู่ใต้กำแพงที่อันตรายและไม่ควรถูกกระสุนที่สามารถฆ่าเขาได้ภายในไม่กี่วินาที เขาบินเตะไปและอ้อมหาโอกาสที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ถึงตายบางครั้งความอดทนก็สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด หยินเทียนฟานได้กล่าวไว้ หลานเซียนโหยมีอาจารย์ที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัยเผชิญหน้ากับหุ่นจักรกลเขาโจมตีอย่างกล้าหาญและแม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดเขาจะไม่ถูกทำลายโดยฝั่งตรงข้ามแต่เมื่อเผชิญหน้ากับยานอวกาศรบเขาไม่เคยกล้าเข้าใกล้มันง่ายๆหุ่นจักรกลของโจรสลัดทั้งสองถูกทำลายซึ่งทำให้โจรสลัดที่ก้าวร้าวชะงักงันและเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวที่ขับโดยหลานเซียนโหยกลายเป็นดาวเด่นที่พรั่งพราวที่สุดในบรรดาผู้ชมอย่างไม่ต้องสงสัย หลานเซียนโหยผู้ซึ่งมีโอกาสจัดการกับหุ่นจักรกลสองตัวอย่างเพิ่มความมั่นใจของเขาอย่างมากความตื่นเต้นของเขานั้นอธิบายไม่ได้และสภาพจิตใจของเขาก็เข้าสู่สภาวะที่ดีที่สุดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่ทว่าในขณะนี้จู่ๆก็มีความรู้สึกมึนงงอย่างรุนแรงหลานเซียนโหยรู้สึกเพียงว่าพลังจิตของเขาที่เชื่อมโยงกับเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวถูกกำจัดออกไปทันทีและร่างกายของเขาก็มึนงงเล็กน้อยจากนั้นเขาก็เห็นแสงสีเงินชิ้นใหญ่ซึ่งเปิดอยู่ไม่ไกลครอบคลุมมาทางเขา นั่นคือหลานเซียนโหยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจะเป็นไปได้อย่างไรจะมีตาข่ายร่าดวงดาวได้อย่างไร เขากำลังควบคุมเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวอย่างสิ้นหวังพยายามที่จะออกจากการควบคุมแต่มีชั้นของกระแสไฟฟ้าบางๆอยู่รอบๆเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวที่เขาอยู่ซึ่งไม่เพียงแต่กระตุ้นพลังจิตของเขาเท่านั้นแต่ยังทำให้อุปกรณ์ต่างๆบนเครื่องรวนไปอย่างมากมีการแทรกแซงงั้นเหรอตาข่ายร่าดวงดาวเป็นอาวุธโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่หุ่นจักรกลและเครื่องบินขับไล่โดยเฉพาะเมื่อเปิดตัวมันจะมองไม่เห็นและไม่มีรูปแบบคล้ายกับขีปนาวุธหลังจากเปิดตัวมันจะเปิดออกภายในระยะที่กำหนดระเบิดพลังอันทรงพลังออกมากระแสรบกวนและถูกปกคลุมและพันกันตราบใดที่มันถูกกระทบมันจะสูญเสียการควบคุมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ทว่าตาข่ายร่าดวงดาวนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยานอวกาศระดับดาวอุกกาบาตจะติดตั้งได้อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นเจ้าของได้โดยเฉพาะยานอวกาศโจมตีดาวเท่านั้น ยานอวกาศโจรสลัดทั้งห้าลำนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นยานอวกาศชั้นดาวอุกกาบาตแต่ทว่า ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าเขาและไม่มีที่ว่างให้เขาไม่เชื่อ ตาข่ายร่าดวงดาวปกคลุมเขาและเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวของเขาก็เหมือนแมงเม่าที่บินเข้าเปลวไฟและถูกตาข่ายคลุมทันที หุ่นจักรกลที่เหลืออีกสามตัวที่ไล่ตามเขาก่อนหน้านี้ก็สูญเสียและปืนใหญ่วิญญาณเยือกแข็งก็เล็งไปที่ปากกระบอกปืนของพวกมัน จิตใจของหลานเซียนอยู่ว่างเปล่า เขายังคงประมาทเกินไปหากอาจารย์อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาที่นี่ เขาจะไม่ละสายตาจากความตื่นเต้นอย่างแน่นอน หากเขาเปลี่ยนทิศทางสองครั้งในตอนนี้ เขาอาจไม่ตกอยู่ในระยะการโจมตีของตาข่ายร่างดวงดาว อาจารย์บอกว่าถึงมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ ก็ต้องเปลี่ยนทิศทางตลอด แล้วเราล่ะ เราทำอะไรลงไป ในขณะนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ไม่มียารักษาความเสียใจในโลกนี้ ปืนใหญ่วิญญาณสำหรับงานหนักสามกระบอก ยิงแสงออกมาพร้อมกันและระเบิดตรงไปที่เครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวที่ตกลงไปในตาข่ายร่างดวงดาว แต่ทว่าในขณะนี้แสงสีทองก็ผลิบาน โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า และปืนใหญ่นำทางวิญญาณก็กระทบกับแสงสีทองอย่างสมบูรณ์ แต่มีเพียงระลอกคลื่นสีทองเท่านั้นที่เบ่งบาน หุ่นจักรกลทั้งสามอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้น รูม่านตาของพวกเขาก็หดลงทันที พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตา อะไรนะ นั่นมันคืออะไร มังกรงั้นเหรอ ใช่ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ โดยไม่มีคำเตือนใดๆ มังกรทองปรากฏตัวต่อหน้าหุ่นจักรกลโจรสลัดทั้งสามตัว ปิดกั้นการโจมตีด้วยร่างกายของมันเอง มังกรยักษ์อ้าปากขึ้นสู่ท้องฟ้า สุญญากาศทำให้ไม่สามารถส่งเสียงได้ แต่ทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่ามันคำราม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ